ขับขานเสภาเรื่องต้นกล้าแห่งความดี ตอนเส้นด้ายแห่งความถูกผิด ความยากจนทำให้คนมีจุดเปลี่ยน หากภาคเพียรใฝ่ดี คงดี ได้ หากใฝ่ชั่วคงมัวทางอบาย สิ่งเลวร้ายกล้ำกลายชีวิต ตน ในซอยแคบๆของชุมชนแออัด คมเติบโตมาพร้อมกับความยากจนข้นแค้น ภาพของผู้คนที่ดิ้นรนเพื่อปากท้องฝังลึกในความทรงจำของเขา ความรู้สึกขาดแคลนผลักดันให้คมใฝ่ฝันถึงชีวิตที่แตกต่าง คมไม่ใช่คนเกียจคร้าน ตรงกันข้าม เขามีไหวพริบและสายตาที่เฉียบคมในการมองเห็นโอกาส แต่โอกาสที่สุจริตมักมาพร้อมกับความล่าช้าและผลตอบแทนที่น้อยนิด ดังนั้นโอกาสที่คมเลือก คมคิดว่าการเดินทางอย่างเที่ยงแท้ มิอาจแก้จากความจน ที่มน ไม่ ต้องรู้จักช่วยโอกาสและโกงไว้ เพื่อจะได้ก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเติบโตขึ้น คมได้ทำงานในบริษัทขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ด้วยตำแหน่งที่ไม่สำคัญและเงินเดือนที่น้อยนิด ความรู้สึกท้อแท้เริ่มกัดกร่อนจิตใจคม หากเราไม่คิดมองหาทางลัด สิ่งแน่ชัดไม่พ้นความจน ได้ หาหนทางซิกแซกแทรกเข้าไป ต้องมีช่องทางให้เราทำ เงิน คมมองหาทางลัดสู่ความรวย เขาเริ่มศึกษาโครงสร้างของบริษัทอย่างละเอียด มองหาจุดที่สามารถแสวงหาผลประโยชน์ได้ โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น และแล้วโอกาสแรกก็มาถึง บริษัทบกพร่องการบัญชี คงจะมีช่องทางให้โกง ได้ เขาเริ่มโกงจากน้อยสะสมไป เพิ่มจำนวนเงินให้ตัวเอง รวย เมื่อคมโกงบริษัทโดยไม่มีใครจับได้ ดังนั้นเขาจึงฮึกเหิมและมั่นใจในการโกงมากขึ้น เพราะเขาเชื่อว่าตนเองฉลาดและสามารถหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ การโกงของคมเริ่มซับซ้อนและแยบยลมากขึ้น เขาเรียนรู้เทคนิคการปลอมแปลงเอกสาร การสร้างบัญชีเท็จ และการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อปกปิดร่องรอย เอ่ยคมเริ่มมีชีวิตที่หรูหรา เงินได้มาจากการโกง ทั้งสิ้น สร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีมีอันจะกิน ด้วยทรัพย์สินที่ได้มาจากการ โกง อย่างไรก็ตามความร่ำรวยที่ได้มาจากการทุจริตนั้นมาพร้อมกับความหวาดระแวงและความกังวล เอ่ยชีวิตคมต้องอยู่กับความลับ ด้วยกลัวว่าใครจะจับ ว่าโกง ได้ แต่ความสบายทำให้คมไม่สนใจ ทำต่อไปสร้างอำนาจจากการ โกง เมื่อคมมีเงินทองมากขึ้นเขาจึงทำธุรกิจของตัวเองและเริ่มขยายเครือข่ายแห่งผลประโยชน์ เอ่ย คมใช้เงินแผ่อิทธิพลและอำนาจเขาสามารถลงทุนฟอกเงิน ได้ธุรกิจสีเทาเขาทำไป จ่ายเงินให้สินบนข้าราชการ คมเริ่มมีลูกน้องและบริวารที่พร้อมจะทำตามคำสั่งของเขา คมสร้างอาณาจักรแห่งความมั่งคั่งบนรากฐานของการทุจริตและการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ภายนอกเขากลายเป็นบุคคลที่สังคมให้ความเคารพยำเกรงแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความลับดำมืดและการโกงกิน เอ่ย หลงระเริงในอำนาจวาสนา มิรู้ว่าเวรกรรม ตาม สนอง โกงทุกอย่างเพื่อให้ สมใจปอง มิได้มองว่าสักวัน จะ บรรลัย แม้คมจะพยายามปกปิดร่องรอยการทุจริตอย่างมิดชิด แต่ความจริงก็เหมือนเงาที่คอยตามติดอยู่เสมอ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเริ่มจับตามองธุรกิจของคมอย่างใกล้ชิด คมพยายามทำลายหลักฐานที่อาจสาวมาถึงตัวเขา ในขณะเดียวกันเหยื่อของการทุจริตเริ่มออกมาเรียกร้องความยุติธรรม และในที่สุดวันที่คมหวาดกลัวมากที่สุดก็มาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมเขาในคฤหาสน์หรูพร้อมหลักฐานการทุจริตที่มัดตัวอย่างแน่นหนา เอ่ยเลือกเส้นทางเดินผิดเพราะคิดชั่ว หลงเมามัวทุจริต ทำผิด ศีล ต้องทนทุกข์อยู่ในคุกน้ำตาริน อัปยศหมดสิ้นความ เป็นคน ความสุขและความสำเร็จที่ได้มาจากการทุจริตนั้นช่างจอมปลอมและเปราะบางในที่สุดมันก็จะนำมาซึ่งความหายนะอย่างแท้จริง เอ้ยอยากร่ำรวยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยาก แม้วิบากอยากตะกายไป ให้ถึง ทำอย่างไรจึงจะได้ ดังคำหนึ่ง และสิ่งหนึ่งที่อยากทำคือโกง กิน จงสำนึกในสิ่งที่ถูกต้อง จงประคองความดีเป็นทรัพย์สิน จงยึดมั่นสุจริตเป็นอาจิน ทาง ชีวิต จะเป็นสุขไม่ทุกข์ เลย